สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับวันนี้กอล์ฟก็อยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับนี่นะวันนี้มีรีวิวรถหล่อๆนะครับคันข้างหลังเดี๋ยวกอล์ฟพาไปชมนะครับว่าคันนี้ตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับ แต่ก่อนไปรับชมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อฟอร์ดอย่าลืมนึกถึงกอล์ฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์กอล์ฟขึ้นมาให้แล้วนะครับ ท่านใดรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะ ไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้ที่ช่อง Channel YouTube กอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับ ในวิดีโอเนี่ยมีลงอยู่แทบทุกวันลองไล่ดูนะครับ หรือเข้าไปดูใน playlist ก็ได้นะครับมีผลงานอยู่ในนั้นนะครับ ชอบคลิปไหน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยต้องการแต่งแบบไหนส่งรูปและคลิปมานะครับ บางทีแบบการตกแต่งอาจจะไม่ได้มีอยู่ในช่องก๊อฟสามารถส่งรูปและคลิปของท่านอื่นมาได้นะฮะ เอาแบบที่เราชอบนะครับ ดูเป็นแนวทางได้นะครับ วันนี้เนาะเมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหมครับรถที่ก๊อฟไปรีวิวนะครับจะรีวิวให้ชมกันนี่ครับ Next Gen นะครับ Ford Ranger Wildtrak ครับตัวนี้เป็น ท็อปสุดเลยนะ เป็นตัวท็อปสุดของ ขับสองของเรานะครับในรุ่น Wildtrak นะฮะเป็นตัว Bi-Turbo นั่นเอง ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ Bi-Turbo เกียร์อัตโนมัติ สิบ speed นะฮะ สองร้อยสิบ แรงม้านะฮะแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ราคาจัดจำหน่ายสำหรับสีปกตินะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับ สีพิเศษก็ ขาวมุกส้มเหลืองบวกเพิ่ม หมื่น นะครับ ราคาจะจัดจำหน่ายก็จะเป็น หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท เดี๋ยวก็พาไปชมนะครับคันนี้แต่งอะไรไปบ้าง รถที่เรามารีวิวเป็นสีขาวมุกนะครับ นี่ สวยมากนะเป็นสีที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับของตัว Wildtrak นะฮะสวยจริงๆนะครับอุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับที่ลูกค้าเลือกติดตั้งนะครับ ก็จะเป็นตัวกระจังหน้านะครับ FORD นะครับ คันนี้กระจังหน้า FORD ก็เลือกเป็นสีดำนะครับนี่ดำทั้งหมดเลยนะครับ นี่ตัวฟอนต์ตัวอะไรดำหมดเลยนะครับกล่องกรอบเนาะ นะเห็นไหมตัวท็อปสุดนี่ พวกตัวท็อปตัวมีแพ็กเกจมันจะมีกล้องนะครับนี่ใช้งานได้จริงนะครับ เปลี่ยนนะฮะ ใช้งานได้ปกตินะไฟ แอล อี ดี นะครับสามจุดตัวนี้ก็เป็นแสงสีส้มนะ นะฮะนี่เป็นหลอดสีแสงเป็นสีส้มนะครับมีเลือกสีตัวหลอดได้มันจะมีขาวกับส้มนะครับถ้าจังหวะที่เลือกได้เนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้นะแต่บางทีเนี่ยตอนของมันเข้ามาเป็นล็อตเนี่ยถ้าเป็นไฟส้มหมดไฟยาวหมดบางทีก็ เรียนให้แจ้งให้ทราบก่อนนะครับแต่ลองคุยกันก่อนได้นะว่าชอบแบบไหนนะครับอ่าไม่ตายตัวนะครับทุกอย่างไม่ตายตัวดูเป็นแบบอย่างได้นะ กระเถิบมานะครับครอบไฟหน้านะครับคันนี้ก็ติดครอบไฟหน้าเป็นสีดำด้านนะฮะมันก็จะไปรับกับตัวกระจังหน้า FORD นะทำให้รถดูเข้มดูคมนะครับแล้วก็มีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่มีทางบดบังไฟวิ่งกลางวันแน่นอนนะครับนี่เพราะเป็นของแต่งตรงรุ่นนะครับ ไฟหน้ารุ่นนี้นะครับเป็น แอล อี ดี Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี นะครับกระเถิบมาที่ตัวไฟตัดหมอกนะฮะไฟตัดหมอกรุ่นนี้ก็เป็น แอล อี ดี เช่นกันนะครับรถรุ่นนี้นะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับสี่จุดนี้แล้วก็จะมีกล่องเห็นไหม นี่กล่องตัวนี้อยู่นะครับ ชายกันชนนะสำหรับรุ่น Wildtrak นะครับก็จะเป็นสีเงินแบบนี้นะนี่แล้วก็มีห่วงนะครับมีห่วงลากนะครับคู่หน้านะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับไอ้พวกนี้มันเป็นนี่นะต้องบอกก่อนเป็นคราบ นะตอนเราขับขึ้นมาน้ำยานะครับไม่ได้เป็นรอยนะ ก็เถิบมานะครับคันนี้ใส่คิ้วล้อนะครับนี่ คิ้วล้อทรงแรปเตอร์ นะครับสวยงามนะครับดู เก็บงานอย่าง เนี้ยบเลยทีเดียว นะ คิ้วล้อนะครับมันก็จะมีเนี่ยทรงแรปเตอร์นะครับทรงมนนะสามนิ้ว เอ่อมีหมุดนะครับชอบแบบไหนก็สามารถแจ้งได้นะครับ ช่วงล่างนะครับตัวนี้ก็เป็น monotube นะฮะดิสเบรกเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับล้อแม็กเป็นสีเทากาไฟนะเป็นสิบแปดนิ้วจับคู่กับยางกู๊ดเยียร์นะครับเป็น Wrangler นะครับนี่เห็นไหม Wrangler เนาะสองห้าห้า หกสิบห้า อาร์ สิบแปด ตัวนี้นะครับได้วิ่งเงียบ วิ่งนิ่มประหยัดน้ำมันนะครับเพราะเป็นสเปคเดิมนะครับที่ทาง Ford ติดมาจากโรงงานเลย อ่ะให้ดูมิตินะครับ เนี่ยทรง Raptor เนาะ ตอนใส่กับล้อเดิมนะครับนะ ถ้าท่านใดต้องการใส่ล้อเดิมแล้วให้มันออกมาพอดีก็แจ้งได้นะครับเราก็ติดอะแดปเตอร์เข้าไปเนาะถ้าไม่ได้บรรทุกเยอะไม่มีปัญหาแน่นอน นะครับ ไบเทอร์โบนะครับสัญลักษณ์ของตัวเทอร์โบคู่นะเกียร์สิบ speed นะครับตัวนี้เป็นครีบระบายความร้อนนะฮะพวกนี้เป็นสีเทากาไฟเห็นไหม กระจกนะครับด้านกรอบด้านนอกเป็นสีเทากาไฟมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ตัวนี้ก็กล้องสามร้อยหกสิบองศาเราจะเห็นนะครับมีที่กระจกมองข้างทั้งสองฝั่งนะครับใต้คำว่า เอฟ โอ อาร์ ดี แล้วก็โลโก้ด้านหลัง นี่แล้วก็ไฟส่องพื้น ราวหลังคานะครับก็รับน้ำหนักได้สองร้อยห้าสิบกิโล นะครับจอดนิ่งอย่างนี้นะขนาดวิ่งก็แปดสิบโลนะครับ กันสาดนะครับก็เป็นกันสาดแท้ของทาง Ford นะครับตัวนี้ ฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับของ Ultimate นะ แล้วรถรุ่นนี้ก็ มีระบบ Blind Spot นะ เบ้ารองมือนะครับคันนี้ก็ใส่เป็นสีดำด้านนะครับตัวนี้ก็ป้องกันรอยขีดข่วนนะครับรอยเล็บรอยพวกเครื่องประดับเนี่ยครับตอนเราจับ ถ้ารถที่ไม่ได้ติดนะสังเกตนะใช้ไปเรื่อยๆนะตรงนี้ข้างในเป็นรอยหมดนะครับตัวนี้ก็ติดเป็นอุปกรณ์มาตรฐานอยู่แล้วนะครับมือเปิดเป็นระบบ smart key ก็ได้ทั้งความสะดวกนะครับได้ของความปลอดภัยนะครบครัน ชายบันไดนะครับเป็นสีเงิน นะครับนี่ ให้ดูด้านข้างรถ หล่อมากๆนะครับอ่าครอบฝาถังน้ำมันนะครับก็เป็นสีดำด้านนะครับ สติกเกอร์นี่กราฟิกคำว่า Ranger นะฮะ คันนี้นี่เดี๋ยวก๊อฟตอนส่งมอบเนาะเดี๋ยวก๊อฟใส่เสาสั้นให้ลูกค้านะครับอันนี้ยังไม่ได้ใส่นะเดี๋ยวใส่เสาสั้นให้ sport bar นะครับทรง Wildtrak แบบนี้ สวยงามเลย บันไดเหยียบนะครับขึ้นท้ายกระบะ นี่ ครอบไฟท้ายนะครับเป็นสีดำด้านนะตัวนี้มันก็จะไปได้รับกับตัวครอบไฟหน้านะครับมันจะได้ดูมีมิติทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะ ไฟนะครับตัวนี้มันเป็น แอล อี ดี นะฮะแต่ก๊อฟเรียกว่ามันเป็นเหมือนแบบ half อะเนาะยังแบบไม่ไม่ไม่ได้เป็น full นะครับ เพราะว่า แอล อี ดี มันมีตรงนี้ นะครับตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวไฟถอยด้านล่างไม่มีนะครับทุกโคมเนี่ยด้านล่างเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะ กระเถิบมานะครับฝาท้ายมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับรุ่น Wildtrak มีกุญแจไขล็อกฝาท้ายนะมีกล้องฝังที่โลโก้ จะปั๊มคำว่า Ranger นะครับอันนี้ติดสติกเกอร์สีดำเพิ่มเข้าไปเพื่อให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นกันชนท้ายสีเทากาไฟพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังสี่จุด อ่าก็ตัวท็อปก็มีทั้งหน้าทั้งหลัง นะฮะ ฝาท้ายเป็นแบบผ่อนแรงนะครับตัวนี้ก็เป็น Easy Lift นะน้ำหนักเบาเนาะแล้วก็ มีปลั๊กไฟ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ ตัวนี้เป็นตัวต่อบุหรี่นะครับแล้วก็ สองร้อยสามสิบ โวลต์ สี่ร้อย วัตต์ ตัวนั้นเป็นปลั๊กไฟบ้านนะครับ เดี๋ยวมาอ่านให้ดู สวยมากๆนะครับ ด้านหลังนะ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังหน่อย ด้านหลังคันนี้ก็มี อ่าพวกกระจังหน้ากับผ้ายางเราคืนนะครับอันนี้นะ แอร์หลัง นะครับแล้วก็ ยู เอส บี Type A Type C นะครับแล้วก็สองร้อยสามสิบ วัตต์ ไอ้สองร้อยสามสิบ โวลต์ สี่ร้อย วัตต์นะครับนี่เป็นปลั๊กไฟบ้านนะ ตัวนี้ก็ชาร์จโน้ตบุ๊กแหละครับเหมาะกับโน้ตบุ๊กกับโทรศัพท์นะครับพวกนี้ใส่ให้เป็นผ้ายางแท้อยู่แล้วนะครับ ผ้ายางแท้กันสาดแท้นะครับมาตรฐาน เติมน้ำมันเราปลดปุ่มนี้นะปลดใช้ล็อกประตูนะครับมันเป็น central lock รวมกันนะครับชุดควบคุมนะครับพวกกระจกนะครับมือเปิดอยู่ในนี้ตอนเปิดก็กำอย่างนี้นะเห็นไหมกำเข้าไปอย่างนี้นะ เบาะไฟฟ้านะครับคู่หน้าแปดทิศทาง นะครับมีตัวดันหลังพนักพิงเดินหน้าถอยหลังขึ้นลงนะนี่เบาะเป็น Wildtrak นะครับแอร์แบ็กนะเจ็ดใบนะครับมียันใต้หัวเข่าคนขับนะ อ่ะ กันตรงหัวเข่าอย่างนี้เลยนะ เป็น push start นะครับมีที่วางแก้วนะนี่เป็นที่วางแก้วนะครับอ่ะ เป็นที่วางแก้วแล้วก็ ไฟหน้าเป็นอัตโนมัตินะครับไฟหน้าเป็นอัตโนมัติเปิดไฟตัดหมอกตรงนี้ เดี๋ยวก็ขึ้นรถสตาร์ทให้แป๊บนึงนะ เปิดไฟตัดหมอกตรงนี้ นะครับจิ้มลงไปเนาะ หรี่แสงหน้าจอปรับไฟหน้าสูงต่ำนะครับ พวงมาลัยนะครับเป็นหุ้มหนังนะเป็นพวงมาลัยตัวนี้มันเป็นไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับของเราเป็นไฟฟ้าทุกรุ่นนะเดี๋ยวถอยก่อนเห็นไหม เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ปรับได้สี่ทิศทางด้วยนะมันมาจับกับตัว เบาะที่ปรับได้แปดทิศเนี่ยเรามันรองรับทุกสรีระการขับขี่เลย เปิดไฟก่อน มา จอนะครับขนาดแปดนิ้วมีระบบ auto high beam นะครับมันจะเป็นตัว A อย่างนี้เนาะ auto high beam นะครับนี่ ก็เปิดปิดไฟสูงนะไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติไฟสูงเปิดปิดอัจฉริยะอีกที่ปัดน้ำฝน auto นะครับกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติอีก ครบครับ จอนะครับสิบสองนิ้วเป็น Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับบางทีมือถือรุ่นที่ท่านไม่รองรับเนี่ยลองเสียบสายดูก่อนนะฮะอ่าอย่าเพิ่งน้อยใจไปว่าเฮ้ยมือถือเราไม่รองรับเราลองเสียบสายดูก่อนก่อนที่ถ้าไม่ได้จริงๆอัปเดตไม่ได้จริงๆเราค่อยซื้อมือถือใหม่เนาะนะครับ ตัวนี้นะครับรองรับโทรฉุกเฉินนะครับ หนึ่งหกหกเก้า ตอนเราเกิดอุบัติเหตุแอร์แบ็กแตกเนี่ยเรามันก็จะมีระบบโทรฉุกเฉินนะครับในกรณีที่เราต่อบลูทูธเอาไว้ นะฮะโทรศัพท์มีสัญญาณนะครับมีเงินโทรออกเขาจะโทรให้นะครับ ตัวนี้รองรับสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย สั่งเปลี่ยนอุณหภูมิแอร์เปลี่ยน เอฟ เอ็ม โทรออกนะครับมีมาพร้อม แอร์นะครับอิสระแยกซ้ายขวามี wireless charge นะครับนี่นะอ่า ยู เอส บี Type A Type C นะครับใบรับประกันฟิล์มเรามีให้หมดทุกคันนะครับ เกียร์อัตโนมัติสิบ speed นะครับเล่น manual ได้ที่ตัวหัวเกียร์นะนะครับ ตัวนี้ก็เบรกมือไฟฟ้านะครับมันจะมาพร้อมกับออโต้โฮเนาะโหมดการขับขี่มีทั้งหมดสี่โหมดนะครับปิดพวกเสียงเซ็นเซอร์ปิดเรื่องของตัวป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับแล้วก็เสถียรภาพการทรงตัวตรงนี้อ่ะ เรามาดูกันนะครับ ในเรื่องของระบบเมื่อกี้ที่ก๊อฟบอกไปแล้วนะเห็นไหมนี่มันออโต้โฮมันมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าอยู่แล้วกล้องรอบคันมีอยู่แล้วนะครับเปิดกล้องหน้าให้ดู นะมีอยู่แล้วนะครับ มาในส่วนของระบบช่วยคนขับนะครับมันจะมีอะไรอ่ะออโต้โฮมีนะครับ ควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับแบบปกติหรือแบบรักษาระยะห่างนะครับตัวนี้ก็คือ Cruise Control กับ Adaptive Cruise Control นะครับอ่าแล้วก็จะมีรักษารถให้อยู่ในช่องทางนะครับ Lane Centering แบบมีมาให้นะครับ Lane Keeping มีมีทั้งเตือนและดึงกลับนะเนี่ยเห็นไหมเตือนและช่วยเหลือคำว่าช่วยเหลือนี่คือการดึงกลับนะนะตั้งเตือนไว้อย่างเดียวก่อนนะครับ ตัวนี้การสั่นของพวงมาลัยอ่ะเราก็เอาสูงนะครับระบบเตือนการชนด้านหน้านะครับนี่แสดงระยะห่างนี่หน้าจอสีฟ้าตรงนี้นะครับเราเปิดไว้มันก็จะแสดงหน้าจอสีฟ้าเห็นไหมหน้ารถตรงนี้นะครับ มาพร้อมกับระบบเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินนะฮะตัวนี้ก็มีมาให้นะครับระบบหักพวงมาลัยเพื่อเลี่ยงการปะทะก็มีระยะห่างนะครับหรือเนี่ยในนี้เรียกความไวในการเตือนเนี่ยตัวระยะห่างก็ตั้งได้ Blind Spot นะครับจุดบอดก็จะมีอยู่ที่ตัวกระจกเนาะกระจกตรงนู้นนะครับ Cross Traffic Alert นะครับนี่ตรงนี้นะ มาพร้อมกับระบบช่วยเบรกนะครับมันเป็นระบบเตือนการชนเมื่อถอยตอนเราถอยเนี่ยนะครับมันก็จะมีตัวช่วยในการเตือนนะ มีนอกจากเสียงเซ็นเซอร์นะมันก็จะมีแถบแดงๆเตือนว่ามีรถมาด้านซ้ายด้านขวาไหมมาพร้อมกับระบบช่วยเบรกด้วยแล้วก็เตือนการหลับในอ่ะพวกนี้เราเสร็จแล้วอธิบายแล้วเรามาดูการเซตนะครับตรวจจับปิดรถยนต์ก็คือสามสิบนาทีดับเครื่องเตือนมีคนอยู่เบาะหลังก็ ตอนเราดับเครื่องนะครับตรวจจับกุญแจในกรณีที่เราลงจากรถไม่ดับรถมันก็จะมีเสียงแต่ดังนะปิ้นปิ้นนะครับแต่ปิดตรงนี้นะครับหลายท่านอาจจะสงสัยจอดเกียร์ว่างเราก็ปลดไว้ให้แล้วนะครับ อ่า พับกระจกอัตโนมัตินะครับ หน่วงเวลาดับเครื่องไฟก็เอาสิบวินาทีที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติเปิดเพิ่มนะครับอันนี้เรามาดูเซตหน้าจอนะ นะครับภาษาไทยอ่ะกิโลเมตรต่อลิตรนะครับเวลาเราก็เซตให้ลูกค้าเป็นนี่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะ เอ่อโทรฉุกเฉินนะครับอ่ะเปิดให้นะครับไฟ ambient นี่เห็นไหมสวยงามนะครับนี่เก๊เป็นสองชั้นด้วย เราเปิดให้ลูกค้าหมดแล้วนะครับ พวกหน้าจออ่ะกลับมาสู่หน้าจอ นะครับนี่หน้าจอเดิมๆเป็นแบบนี้นะครับตอนเราเซตเนี่ยเราก็เซตจากสามปุ่มนี้เนาะสามขีดเข้ามาที่เมนูส่วนใหญ่ผมเปิดให้ลูกค้าทุกคนอยู่แล้วนะครับอันนี้คือมาทำให้ดูนะเผื่อใครต้องการจะปิดนะ นะ เราเปิดให้หมดแล้วนะครับ อ่า แล้วเราก็มาเซต นะครับในในรถสมัยเนี้ยเนาะ มัน มีเรื่องของตัวเปิดหน้าจอได้นะครับเห็นปะมีวัดรอบอ่ะเราก็เปิดนะครับเราจะได้รู้เนาะ อุณหภูมิน้ำมันเครื่องเปิดเห็นไหมมีทั้งความร้อนทุกอย่างมันจะได้โชว์ที่หน้าจอหมดนะครับตอนขับก็จะได้สะดวกสบาย นี่นะฮะ อืมอ่า ก็ วันนี้ก็มารีวิวรถนะครับสำหรับตัวนี้ นะฮะรถที่ก๊อฟส่งนะครับลูกค้าบางท่านถามว่าเอ้ย ไม่ติดโช้คฝากระโปรงให้แล้วเหรอก๊อฟต้องบอกก่อนนะครับติดให้ทุกคัน นะครับโช้คฝากระโปรงหน้าเนี่ยนะครับติดให้ทุกคันเนาะแต่บางทีเราแค่ไม่ได้เปิดให้เพราะว่า ตอนผมเปิดเนี่ย มือมันเป็นรอยไง นะครับก็แค่ไม่ได้เปิดให้เท่านั้นเองแต่มีทุกคันนะฮะเหมือนเดิมนะครับคุณภาพเราก็ ตั้งใจที่จะทำให้มันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับคุณภาพดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผลงานดีขึ้นเรื่อยๆนะครับยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ